โลกใหม่ของการสกัดสมุนไพร เค แอล วัน มีเทคโนโลยีสกัดที่ล้ำสมัยที่ช่วยให้คุณสามารถดึงสารออกฤทธิ์หรือเรียกว่า Active Ingredients ออกมาได้ครบถ้วนสมบูรณ์ เมื่อเทียบความคุ้มค่าต่อการลงทุน เครื่องสกัดด้วยเทคนิคคลื่นเสียงความถี่สูงของ เค แอล วัน มีเทคนิครูปแบบการสกัดหนึ่งเดียวในโลก ณ ปัจจุบันนี้ก็ว่าได้ K-Lab เป็นบริษัทที่ทำการวิจัย ด้านการสกัดสารจากสมุนไพรมากกว่า สามสิบ ปี เราเริ่มจากการเป็นบริษัทผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่ต้องได้มาตรฐาน การสกัดวัตถุอินทรีย์ที่ได้มาตรฐาน ต้องอาศัยความละเอียดถี่ถ้วนในการวัดค่า Active Ingredients ซึ่งเป็นงานที่ต้องการเทคโนโลยีขั้นสูง เรามีเครื่องมือที่ครบถ้วนที่สุดในประเทศ
จริงๆแล้วก็มีการศึกษามานานแล้วนะครับโดย สมุนไพรไทยเนี่ยประสบปัญหาในเรื่อง โดสไม่ ไม่ถึงโดสไม่พอนะครับอันนี้แหละก็เลยทำให้เราคิดว่าน่าจะสร้างเครื่องมือเพื่อเอา สารสกัดสำคัญเอาออกมาใช้เพื่อให้โดส ของสมุนไพรไทยเนี่ย ให้มันถึงเหมือนกับยาฝรั่งเขาล่ะครับ เอ่อเครื่องที่อื่นจากการศึกษาดูนะฮะหลักการก็คือให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เครื่องสกัดอัลตราโซนิกเป็นอย่างมากแต่ก็ยังไม่มีการคิดค้นในระบบของ dynamic คือใช้สารละลายพร้อมกับสมุนไพรวิ่งผ่านสนามคลื่นเสียง นะครับซึ่งคลื่นเสียงเนี่ย เปรียบเสมือนค้อนที่ส่งเข้าไปเคาะกะลามะพร้าวนะครับ สองหมื่น ครั้งต่อวินาทีนะฮะอันนี้ก็คือข้อได้เปรียบแล้วก็เวียนครั้งแล้วครั้งเล่านะฮะ จนกระทั่งละเอียดได้ขนาดของโมเลกุลเล็กลง อันนี้ซึ่งเป็นผลดีมากเลยครับเราจึงคิดว่าสารสำคัญที่มันออกมาเนี่ยมันมีคุณค่าสูงมากนะครับผู้ประกอบการที่มีตลาดแล้วก็แล้วก็ที่เคยขายอยู่แล้วเนี่ยครับ การที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นอุตสาหกรรม ขนาดย่อมผมว่าเครื่องมืออันนี้จำเป็นมากครับ
เค แอล วัน แตกต่างจากเทคโนโลยีเดิมอย่างไร เราผสมผสาน สาม เทคโนโลยีสำคัญ เพื่อการสกัดที่ดีที่สุด Advanced Ultrasonic Method เค แอล วัน ใช้คลื่นอัลตราโซนิกความถี่สูง เพื่อทำลายโครงสร้างเซลล์สมุนไพรอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้สารออกฤทธิ์ทั้งหมดถูกปล่อยออกมา Dynamic System ระบบ Dynamic สั่นสะเทือน ช่วยให้สารสกัดมีความเข้มข้นสูงสุด โดยสมุนไพรจะหมุนเวียนผ่านคลื่นเสียง สิบแปด กิโลเฮิรตซ์ ถึง หนึ่งร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ต่อวินาที ผ่านคลื่นเสียงซ้ำๆ ทำให้ไม่มีสารตกค้างในกาก No Heat Extraction เทคโนโลยีของเราสกัดสารออกฤทธิ์โดยไม่ใช้ความร้อน ทำให้คงคุณภาพของสารสกัดไว้อย่างสมบูรณ์ สกัดได้เร็วขึ้น ลดเวลาการผลิต เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ลดการสูญเสีย สารสำคัญออกมาหมด ไร้กากตกค้าง ลดต้นทุน ประหยัดพลังงาน ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า คงคุณภาพสารสกัดด้วย Zero Heat Extraction ป้องกันสารสกัดเสียคุณภาพจากความร้อน K-Lab เทคโนโลยีที่ปฏิวัติวงการ สร้างอนาคตใหม่ให้กับอุตสาหกรรม สกัดสมุนไพรได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไร้สารตกค้างในกาก เพิ่มประสิทธิภาพการดูดซึมระดับนาโน คุ้มค่าต่อการลงทุน ต้นทุนต่ำกว่า แต่ได้คุณภาพสูงกว่า เค แอล วัน ไม่ใช่แค่เครื่องสกัด แต่เป็น solution สำหรับอุตสาหกรรมยาอาหารเสริม และเครื่องสำอาง ด้วยคุณสมบัติโดดเด่น สกัดสารสำคัญได้ทั้งหมด ไม่มีสารตกค้างในกาก ต้นทุนต่ำ คุ้มค่าต่อการลงทุน และผลลัพธ์ที่ผู้บริโภคประทับใจ
อาจารย์อเนกก็ถามว่าเครื่องนี้เคยมีมาก่อนในประเทศไทยหรือเปล่า แต่ผมก็ตอบไปว่าตามที่องค์ความรู้ที่เรามีอยู่และประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยเครื่องนี้ไม่เหมือนใครในประเทศไทยเลยนะครับก็ตอนนั้นก็เราก็เปรียบเทียบในประเทศไทยนะครับแต่หลังจากนั้นเราก็ค้นพบแล้วก็เจอว่าเฮ้ยจริงๆเราก็มีความแตกต่าง ทั่วโลกเลยนะครับระดับโลกเลยครับการทำงานของเครื่องนี้ก็คือเริ่มจากจริงๆแล้วตัวนี้มันก็คืออัลตราโซนิกแบบหนึ่งนะครับแต่อัลตราโซนิกที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงความถี่ได้ถ้าความถี่ที่เหมาะสมเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เป็นช่องว่างคือ gravitation นะครับ gravitation ก็คือเหมือนที่เราโยนความถี่เข้าไประดับหนึ่งนะครับมันก็เกิดคล้ายๆเขย่าเขย่า แล้วเกิดเป็นฟองอากาศขึ้นมาครับแล้วก็ฟองอากาศนั้นก็จะลอยผุดออกมาในตัวทำละลายครับ
เค แอล วัน ทำให้กระบวนการผลิตของเรามีประสิทธิภาพขึ้นมาก ผลิตภัณฑ์ที่ได้มีคุณภาพสูง และลดต้นทุนไปได้มาก เค แอล วัน เทคโนโลยีการสกัดสมุนไพรที่ล้ำหน้าที่สุดในโลก พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ววันนี้ เลขจดสิทธิบัตร สองสี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดแปดแปด ข้อมูลบริษัท บริษัท K-Lab จำกัด ผู้ผลิต บริษัท DS Herb สองพันสิบเจ็ด จำกัด ผู้จัดจำหน่าย